4 3 2
คุณว่านธนกฤษคุณตั๊กสิริพรและคุณปุ้ยฝ้ายณัฐพัฒน์สามท่านนี้จะเป็นคนที่ชี้ขาดว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปกับเวทีแห่งนี้มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดท็อปที มาค้นหานะครับนักร้องวัยทีนกับพวกเรากันต่อนะครับในสัปดาห์นี้แน่นอนครับเรายังมีการแข่งขันกันนะครับในโจทย์เพลงสตริงเพื่อค้นหานะครับนักร้องหนึ่งเดียวที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในแต่ละวันครับสำหรับนักร้องคนที่จะออกมาคนแรกในวันนี้นะครับ มีทั้งหมดว่า5 4 3 2นักร้องทั้งหมดในวันนี้มี3คนด้วยกันคนแรกที่จะออกมาร้องนะครับเป็นสาวน้อยน่ารัก รับรองครับออกมาแล้วดูทุกอย่าง สร้างให้เห็นว่าโลกเรากลมแล้วก็สวยงามครับ มาพบกับฮัสจี ฮัสมี่ดีกว่าฮัสจีอะไรวะ นึกว่าเรียกชื่อเล่น
นึกว่ามุกกันเนี่ย จี้เข้าใจปะ
ฮัสมี่ มาพบกับนักร้องคนแรกของเราวันนี้ดีกว่านะครับเธอเป็นคนที่จะทำให้โลกของเรานะครับรู้ว่าโลกนี้กลมและสวยและก็น่าอยู่มากๆนะครับมาพบกับเธอเลยอาซามี ฮัสมี่สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับผมวันนี้สาวน้อยของเรานะครับก็ออกมาทำผลงานแบบเต็มที่เลยทั้งร้องทั้งเต้นเลยนะ
ค่ะ
พริ้วจริงๆเมื่อกี้คะแนนอยู่ที่ 28 คะแนนลูก
ค่ะ
ต้องมาลุ้นแล้วนะคะแนนจริงๆนั้นได้เท่าไหร่และคะแนนที่ฮัสมี่ได้คือ คะแนนเลยทีเดียวมาฟังคอมเมนต์กันก่อนเลยนะครับเริ่มที่พี่ว่านครับ
ฮัชซามี่
สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับ วันนี้ดีนะ วันนี้แบบโชว์ดีมาก แล้วก็พี่ว่านชอบท่าเปิดตัวท่าเดียวกับอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนกเกอร์ ในคนเหล็กสองเลย วันนี้เรื่องร้องเพลงนี่นะครับ แล้วก็เรื่องโชว์ พอดีพอดีเหมาะเสียงร้องก็เหมาะกับเพลงนี้ด้วย แล้วก็ ความหนาของเสียงเนี่ยก็ ดีเมื่อไปโดนผสมกับดนตรีที่เป็นเพลงร็อกแบบนี้นะครับ เสียงหนามีพลังร้องดี มีผิดพลาดเล็กน้อยในท่อนหลังๆนะ เพราะว่ามันเริ่มทีประโยคมันเริ่มทีทีเข้ายิ้มรู้ตัว นะครับ ก็มีงับไม่ทันบ้าง แต่ก็ถือว่าเล็กน้อยมากครับ วันนี้เก่งมาก
ว้า
แหมไม่อยากจบเลยอ่ะยังมันอยู่เลยอะนะคะแหมไม่เคยเห็นน้องฮัจจี้
คุณนี่อ่านชื่อน้องก็ผิดได้ยังไง
น้องนั่นน่ะสิอ่านตามใครวะ อยากจะบอกว่าไม่เคยเห็นใน part แบบนี้เลยอ่ะเนาะเนี่ยจะมาในเวอร์ชันที่แบบร้องต้องใช้พลังอะไรอย่างนี้ไงวันนี้มาในแนวใหม่แบบเซ็กซี่แบบเป็นสาวร็อกเกอร์เขาก็ทำได้โดยเฉพาะแบบท่าที่หนูขึ้นมาเนี่ยแล้วแอนก้นเนี่ยโอ้โห มีก้นกับเขาด้วยเหมือนกันนะให้เรา น่ารักมากๆเลยชอบมากๆเลยวันนี้เนี่ยกดน้อยมากเลยนะฮัสมี่พี่ตั๊กกดให้หนูน้อยมากๆเลยวันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามันสุดติ่งกันจ แนวมากๆชอบอยากให้จบเลย แต่จำไว้นะคะลูกเวลาร้องเพลงที่มันเป็นร็อกแบบเนี้ยเราต้องเสียงของเราต้องสู้กับดนตรีให้ได้นะคะลูกขออีกนิดเดียวเท่านั้นเองวันนี้พลาดแค่นิดเดียวเองค่ะลูกครับ
ขอบคุณครับ พี่ป้ายครับ
ฮัจซามี่นะคะวันนี้เซ็กซี่มากๆชอบท่าเดียวกันเลยพวกเรา
มันโคตรโคตรขึ้นมาแล้วก้นแอน
ท่าไอ้ท่างับตูดนะ
อ่า
โอ้ทำทั้งหมด2รอบพี่จำได้นะคะเพลงนี้ร้องได้ดี performance บนเวทีก็ลงตัวโอเคเลยที่พี่กดไปมันจะมีพี่รู้สึกว่าหนูร้องคำว่าทำไมทำไมคำว่าทำไมทำไมเนี่ยฮุกแรกทำไมทำไมมันเตี้ย มันเตี้ยนิดนึง ไม่รู้ว่าได้ยินไหมแต่พอดีว่าไฟได้ยินก็เลยกดตรงนี้ไปนะคะนอกนั้นพี่ว่าเป็นโชว์ที่น่ารักเลยล่ะก็อย่างที่พี่ตั๊กบอกเมื่อไรที่เราร้องเพลงเร็วหรือเป็นเพลงร็อกเราต้องแข็งแรงแล้วก็สู้กับดนตรีให้ได้นะคะเพิ่มตรงนี้อีกนิดเดียวนอกนั้นโอเคแล้วค่ะวันนี้
สูงนะครับสำหรับโจทย์เพลงสตริงในวันนี้มีอยู่ 26 คะแนนเพราะฉะนั้นตอนนี้ฮัจซามี่ไปจองเก้าอี้ประจำที่ได้เลยครับ ฮัจซามี่มีคะแนนอยู่ 26 คะแนนและนั่งอยู่ที่เก้าอี้
Top Teen
นักร้องคนต่อไปเป็นสาว